ใครมาเล่นบ้าอะไรแถวนี้วะเนี่ย แต่ก็น่าสนุกดีดีหว่า คนที่หล่อขนาดนี้ ก็ต้องไปสวรรค์สิวะ เฮ้ย นี่กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ใครวะเนี่ย
มึงไปทำอะไรมา กูรู้ กูเห็น
ทำอะไร แล้วใครเนี่ย แล้วผมอยู่ไหนเนี่ย แล้วทำไมแต่งตัวแบบเนี้ย
ที่นี่คือนรก
นรก นี่กูตายแล้ววะเนี่ย โอ้ my god นี่ใครเชื่อก็บ้าแล้วประสาทปะเนี่ย
ข้าพูดจริง ที่นี่คือนรก
เออนรกก็นรก งั้นแสดงว่า ท่านคือพญามัจจุราชใช่ไหมครับ
ใช่
ท่านพญามัจจุราชครับ เป็นประสาทปะเนี่ยฮะนรกที่ไหนอยู่กลางป่าครับป้า นี่เท่าที่ผมดูหนังจากวงมานะพญามัจจุราชเนี่ยเขาเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ ฮะ นี่ไปเล่ไกลไปผมจะกลับบ้าน
บังอาจ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยแล้วมาตบผมทำไมเนี่ย
กูฝากท่านตบเอง คิดถึงจังเลยอะ
อยากเจออยากกอดแล้วว่า
จริงปะปากหวานนะเราเนี่ย
จริงดิฮาว ไม่ได้หวานแค่ปากนะ
แล้วเมื่อไหร่เจ๊จะได้เจอป๊อปสักทีอะ
นี่เจ๊ ตกลงจะขายปะเนี่ยกับข้าวเนี่ย
แป๊บนะ นี่ใจเย็นก่อนดิคนกำลังคุยกับแฟนอยู่แฟนอะเคยมีปะแฟนอะรอก่อน จ้า
จริงๆผมก็อยากเจอนะแต่ช่วงนี้พ่อผมดันมาป่วยอะดิ ผมว่าผมจะขอยืม
อุ้ยไม่ต้องยงต้องยืมหรอกระดับป๊อปแล้วอะเจให้ได้เสมอจะเอาเท่าไหร่ก็ว่ามา
อุ้ยไม่ซื้อแล้วร้านเนี่ยซื้อร้านอื่นดีกว่า
แบบนะ เออไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อดิวะคนกำลังคุยกับแฟนอยู่อะ จ้ะ ได้จ้ะเดี๋ยวเจ๊โอนให้นะจ๊ะโอเค เอาอะไร
โอ้ไม่เอาแล้วกลับไปทอดไข่กินที่บ้านดีกว่ายืนรอจนหามแข็งหมดแล้วเนี่ย
เออ เป็นบ้าอะไรของมันคนพวกนี้ กับข้าวจ้ากับข้าวถุงละ50 บาทจ้ากับข้าวจ้า เฮ้ย วันนี้มันวันอะไรวะทำไมขายไม่ได้เลยตั้งแต่เช้าเนี่ยขายได้แค่2 ถุง โอ้ย โอนตังค์ให้ป๊อปก่อน โอ้ยซิกแพคกำบึ้ม โอนเพิ่มดีกว่า
อีโง่เอ้ยกูหลอกมาได้ตั้ง300,000หายไปสักวันสองวันเนี่ยค่อยมาขอมึงใหม่นะ ไปหาน้องพิมพ์ดีกว่า
ข้าวจ้ากับข้าวถุงละ50 บาทจ้า กับข้าวจ้า ป๊อป ป๊อปจริงด้วยอ่ะเฮ้ยฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเอ้า ป๊อปป๊อป
อิ่มไหมจ๊ะที่รักของพี่
อิ่มจนไม่รู้จะอิ่มยังไงแล้วค่ะ ขอบคุณพี่ป๊อปมากนะ
สำหรับน้องพิมพ์เนี่ย พี่ให้ได้ทุกสิ่งอะจ๊ะ
งั้น เดี๋ยวพิมพ์กลับก่อนนะคะ ให้พิมพ์ไปส่งที่รถไหม
ไม่ต้องหรอกจ้ะ พอดีเบนซ์พี่มันจอดอยู่แถวนี้ เบนซ์เหรอ
ป๊อปป๊อปป๊อป นึกออกหรือยัง
มุสา หลอกลวง เพื่อให้ได้ทรัพย์ของผู้อื่นโดยมิชอบ ข้าจะส่งเอง ไปที่นรกกลุ่ม69เพื่อชดใช้กรรมเป็นเปรต ถูกสัตว์นรกกัดกินร่างกาย ตลอดร้อยภพร้อยชาติ
คือผมกลัวแล้วครับผมไม่ได้ตั้งใจครับผมขอโทษครับ
ท่านคะ แล้วฉันล่ะคะ
เอ็งยังไม่ถึงคาด ตามมาทำไม โง่จริงๆ เดี๋ยวข้าจะส่งเอ็ง กลับไปที่ที่เอ็งมา
ไม่ค่ะฉันจะไม่ไปไหนทางนั้นถ้าไอ้หมอเนี่ยยังไม่คืนเงินที่หลอกฉันไป
คืนก็บ้าละ กูตกนรกอยู่เนี่ยมึงไม่เห็นเหรอฮะโง่ปะเนี่ย มึงเต็มใจให้กูเองไม่ใช่เหรอช่วยไม่ได้ดีกว่า
ไม่ได้ ยังไงก็ต้องคืน ท่านคะท่านช่วยดิฉันด้วยนะคะถือซะว่าเห็นแก่ความดีที่ดิฉันเคยทำมานะคะท่านช่วยดิฉันด้วยนะคะ
โอ๊ย ปวดหัว งั้นเอางี้ ข้าจะส่งมัน กลับไปยังเมืองมนุษย์ แล้วให้มัน หาเงินมาชดใช้เอง โอเคไหม
โอเคค่ะ
โคตรโง่เลย คุยได้กลับบ้านแล้วเว้ย
ท่านคะ แล้วถ้ามันไม่คืนล่ะคะ
ข้าจะลากมัน กลับมาลงโทษ ไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดอีกตลอดไป ว่าไง จะคืนหรือไม่คืน
คืนจะคืน ผมไม่อยากตกนรกอะครับ
<laughs>
แค่นี้ก็เรียบร้อยเก่งจังวะเอ๊
ดีนะ ที่เอ็งคิดได้ เฮ้ย แล้วก็จะพูดอย่างนี้ทำไมวะ ดีนะเว้ยที่มึงคิดได้อะกูนะรีบวิ่งเต้นมาหามึงเลย
คนแบบมันต้องเจอแบบนี้แหละจะได้สะสม
ดีละไป รีบเก็บฉากเก็บของดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวกูต้องเอาของพวกนี้ไปออกงานวันเด็กเรื่องนรกสวรรค์อีก คืนชุดกูด้วย
งอกงอกงอก